ถ้าหากคุณได้ไปเกิดใหม่ในต่างโลก คุณอยากได้พลังแบบไหน พลังเวทสุดเทพ ดาบในตำนาน หรือฮาเร็มสาวน้อยเต็มบ้านล่ะ ถ้าหากได้พลังเหล่านี้มาคงจะดีมากเลยสินะ แต่บางทีในการเลือกพลังต่างๆ เราไม่สามารถเป็นคนเลือกเองได้ และได้รับมันมาโดยไม่มีข้อแม้ด้วยซ้ำถ้าหากพลังที่คุณได้รับ คือทุกครั้งที่คุณตาย คุณจะย้อนกลับไปยังช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่คุณจะตาย เหมือนกับ checkpoint ในเกมที่คุณจะไม่สามารถตายได้จริง ๆ มันก็ฟังดูดีใช่ไหม แต่ถ้าหากคุณต้องตายซ้ำแล้วซ้ำอีก ตายอย่างเจ็บปวดทรมาน ตายซ้ำตายซากอย่างไม่สิ้นสุด ถึงแม้จะไม่มีใครจำได้เลยว่าคุณจะต้องเสียสละอะไรไปบ้าง และนี่คือเรื่องราวของนัตสึกิ ซุบารุ พระเอกผู้ไม่มีพลังอะไรเลย นอกจากความเจ็บปวด และความกล้าที่จะตายซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อที่จะช่วยเหลือทุกคนที่เขารัก และนี่คือพระเอกที่ไปเกิดใหม่ต่างโลก และอนาถที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็น ตอนนี้ไทยแลนด์มีระบบสมาชิกแล้วสำหรับใครที่อยากสนับสนุนไทยแลนด์ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยงบเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น และคุณยังจะได้รับป้ายผู้สนับสนุนสุดน่ารักถึง ห้า เลเวล และเลเวลปริศนาอีกหนึ่งอันที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นยังไง ซึ่งมาพร้อมกับอิโมจิน้องกระต่ายถือกาแฟ และห้องแชทสุดพิเศษที่มีเพียงสมาชิกเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปพูดคุยกับทีมงานของไทยแลนด์ได้ อย่าลืมมาเลี้ยงกาแฟกระต่ายกันเยอะๆนะครับ เขาไม่ใช่คนที่พิเศษอะไรเลย เป็นเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาที่หมกตัวอยู่แต่ในห้อง ใช้ชีวิตวันๆไปกับเกม มาม่าและความฝันที่ไร้ทิศทาง จะเรียกว่าเป็น NEET อย่างเต็มตัวเลยก็ว่าได้ เก็บความรู้นะครับคำว่า NEET นั้นหมายถึงคำว่า not in education employment or training หรือคนที่ไม่ได้กำลังเรียนอยู่ ไม่ได้ทำงานและไม่ได้ฝึกฝนอะไรอยู่เลย เป็นการใช้ชีวิตแบบไร้จุดหมายหรือสิ่งที่ต้องการที่จะทำใช้ชีวิตไปวันๆเท่านั้น การใช้ชีวิตเป็น NEET ของซุบารุนั้นก็ได้ดำเนินไปเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา จนจู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเดินออกจากร้านสะดวกซื้อ เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นกับตัวเขา เขาถูกส่งไปยังอีกโลกหนึ่ง ไม่มีเทพเจ้ามาแจ้ง ไม่มีดาววิเศษ ไม่มีพลังเวท หรือไม่มีแม้กระทั่งจุดหมายที่บอกว่าจะไปส่งที่ไหนก็ตาม ซุบารุได้ถูกส่งมายังโลกที่ไม่รู้จักอะไรเลย เดินงงๆอยู่กลางเมืองอย่างไม่มีที่ไป จนได้พบกับหญิงสาวผมสีเงิน ดวงตาสีม่วงอ่อน เธอนั้นมีชื่อว่า เอมิเลีย คนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาล คนที่เขาจะตั้งใจปกป้องไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซุบารุค้นพบว่าเขานั้นมีพลังพิเศษที่เรียกว่า Return by Death หากเขาตาย เวลาจะถูกย้อนกลับไปยังจุดเซฟก่อนหน้านั้น โดยมีเพียงเขาเท่านั้นที่จะสามารถจำเหตุการณ์ทุกอย่างได้ มันเปรียบเสมือนกับพลังที่เป็นอมตะ ไม่มีวันตายได้จริง ๆ ถ้าหากตายก็แค่ย้อนกลับไปยังจุดเซฟที่เคยเซฟเอาไว้ แต่หากเราลองมาคิดถึงมันดีๆแล้วก็ นี่มันไม่ใช่พลังพิเศษ แต่มันคือคำสาป ทุกครั้งที่เขาตาย เขาจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่มันจะกัดกินลงไปยังหัวใจของเขาทีละนิดทีละนิด ลองนึกดู คุณกำลังพยายามช่วยคนที่คุณรัก แต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตของคนที่รักเอาไว้ได้ และตัวเองก็ยังคงต้องตายซ้ำตายซากอีก โดยที่ไม่มีใครจำได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง บางครั้งเขาต้องตายด้วยคมดาบของเพื่อน บางครั้งต้องตายด้วยปีศาจที่แฝงอยู่ในร่างคนที่เขาไว้ใจ และบางครั้งก็ต้องยอมตายเพื่อย้อนเวลากลับไป ให้คนอื่นมีชีวิตอยู่ ชีวิตที่ใช้วนไปอย่างไร้จุดจบ ไม่สามารถหยุดความทุกข์ทรมานเหล่านี้ได้ ความเจ็บปวดทุกครั้งที่ได้ตายนั้นเป็นของจริง วนซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้จิตใจเริ่มแตกสลาย ลองฟังตัวอย่างเหล่านี้ดู เขาถูกเอลซ่า นักล่าไส้ฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม ถูกควักไส้สดๆออกมาต่อหน้าผู้หญิงที่เขาพยายามช่วย ถูกเรม สาวน้อยที่เขาหลงรักสุดหัวใจ ทุบหัวจนตายเพราะคิดว่าเขาเป็นสายลับ ถูกเผาทั้งเป็นโดยไฟของเพื่อนที่เขาไว้ใจ เมื่อทุกอย่างพังทลายลง เพราะเขานั้นไม่สามารถช่วยใครได้เลย แต่สิ่งที่โหดร้ายที่สุดนั้นกลับไม่ใช่ความตายหรือความเจ็บปวด แต่คือความสิ้นหวังที่ต้องกลับมาใหม่เสมอ การที่เขาได้เห็นคนที่เขารักตายซ้ำแล้วซ้ำอีก ต่อให้เขาพยายามแค่ไหนทุกอย่างก็ผิดพลาดไปหมด ครั้งหนึ่งเขาเคยได้ยอมแพ้ ยอมที่จะให้ตัวเองตายซ้ำตายซากหนีจากโลกแห่งความโหดร้ายนี้ แต่สุดท้ายแล้วพลังที่เปรียบเสมือนกับคำสาปนั้น ก็ได้ทำให้ซุบารุต้องกลับลุกขึ้นมาอีกครั้ง ในชีวิตที่ไม่รู้จบ เหตุผลที่ทำให้เขานั้นยังสามารถผ่านเหตุการณ์ต่างๆที่ยากลำบากไปได้ ไม่ใช่เพราะเขานั้นแข็งแกร่ง แต่เป็นเพราะหัวใจของเขานั้นไม่ยอมแพ้ เขาแบกรับเอาความรู้สึก ความทรงจำของการตายซ้ำแล้วซ้ำอีกเพียงลำพัง เพื่อที่จะสร้างเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับเพื่อนที่เขารักทุกคน เขาเคยถูกเกลียด ถูกเหยียดหยาม ถูกตราหน้า แต่ก็ยังคงยืนหยัดอยู่ตรงนั้น เพื่อที่จะเป็นเพื่อน เป็นคนรัก และเป็นผู้เสียสละ จากเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ซุบารุนั้นได้กลายเป็นพระเอกในแบบที่ไม่มีใครอยากจะเป็น แต่นั่นแหละคือความกล้าหาญที่แท้จริง นัตสึกิ ซุบารุ พระเอกอิเซไกที่อนาถที่สุดในโลกอนิเมะ ไม่ใช่เพราะเขานั้นไม่เก่งหรือเขานั้นอ่อนแอ แต่เพราะเขานั้นเป็นเพียงคนธรรมดาที่เจ็บปวดได้วนไปอย่างไร้สิ้นสุด เพราะบางครั้งฮีโร่ที่แท้จริงนั้นไม่ใช่คนที่ไม่เคยแพ้ แต่คือคนที่ลุกขึ้นมาใหม่ได้ทุกครั้งที่ล้มลง ถ้าคุณชอบเรื่องราวของนัตสึกิ ซุบารุ และชอบเรื่องราวของตัวละครอนิเมะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ และคอมเมนต์บอกผมเอาไว้ด้วยว่าอยากฟังเรื่องราวของใคร สำหรับวันนี้ไทยแลนด์ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ